เจอกัน
เฮ้ยเรียบร้อยเจอกัน วิ่งพี่เบิร์ดอยู่ที่อะ แพทไม่เห็น
ศพใครวะเนี่ย อ่าศพนี้ไม่ใช่พี่เจมไม่ใช่พี่เอกไม่ใช่จานฟูเขายืนซ้อนกันอยู่ซ้ายปุ่ม
เออที่ได้ศพเดียวเพราะว่า impostor อีกคนน่าจะ เอ เอฟ เค อยู่
อ่าผมก็กำลังคิดเหมือนกันเพราะว่าเขาน่าจะนั่งขำทุกโต๊ะอยู่เอ้าแล้วเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยพี่เจมนึกออก
ก็ใช่ใช่
เป็นไปได้สูง
พี่เอก
ว่าไงครับในอำเภอ
คือพี่ไปฉี่มาเมื่อกี้
อ่า ไปสะบัด ใครเดินขึ้นขวาบนไปกับพี่เบิร์ตตรงที่อัพโหลดเมื่อกี้
หนูอะเดินขึ้นไปแต่ตอนหนูเดินออกมาป๋ายังไม่ตายนะ
ใครฆ่าพี่เบิร์ด
ใครอยู่กับพี่เบิร์ดเป็นคนสุดท้าย
น่าจะหนูพี่
เอา
เพราะว่าไม่ไม่คือเหมือนป๋า ป๋าอัพโหลดอยู่ตรงนั้นแป๊บเดียวเองแล้วพอไฟดับอ่ะหนูก็เลยเดินลงมา แต่มันมืดอ่ะหนูไม่รู้อ่ะว่าเป็นใครอ่ะอันเนี้ย
แล้วพี่เต้อยู่ไหน
ต้องแพทไม่น่าพี่อยู่ข้างล่างห้องห้องชิวเพชรชิวเลยล่างสุดเลย
ไม่น่าใช่แพทเป็นว่ะ
ใช่คือแพทไม่น่าใช่แพทเป็นถ้าแพทเป็นแพทไม่น่าใช้น้ำเสียงนี้ป่าวะ
แพทไม่น่าจะบอกว่าอยู่กับศพ
พี่เอฟเป็นหรือเปล่าพี่เอฟถาม
พี่เอฟอยู่ไหน
เป็นอีกแล้วเปล่า
พี่อยู่ตรงห้อง
เอฟอีกแล้วเหรอ
ทิ้งขยะ
ทิ้งขยะตรงไหนแปลว่าตอนแรก
เริ่มใกล้ๆพี่เบิร์ด
แปลว่าแปลว่าเริ่มต้นคือพี่ก็ต้องรับ quest ทิ้งขยะจากตรงนั้น
ไม่ไม่พี่ไปเติมน้ำมันแต่มันคือชื่อห้องทิ้งขยะนั้นใช่ไหม
อ๋อไปเติมน้ำมันทำไมผมถึงสงสัย
ไม่นะ
พี่ อย่านะไกลไกลอย่านะ
ไม่ผมสงสัยพี่เบสพี่เบสเงียบอ่ะ
เฮ้ยอย่าสงสัยคนเงียบขอร้อง
พี่เบ
สงสัยน้องพี
ส
น้องพีเงียบมาก
มึงแล้วน้องพีแบบ
เออใจเย็นใจเย็น
อะไรนะพี่
คือโหวตกันเอง
น้องพีไม่สืบเลยนะ
พี่บุ๊กอย่านัวพี่อย่านัว
จานฟุกเป็นเท่าที่ผมสืบมาแล้วเป็นเฮ้ยเดี๋ยว
อยู่กับพี่ฟุกดีกว่า พี่ฟุก เวไม่ทำกันเหรอ เวไม่ทำกันเหรอวะ พี่ฟุก หนึ่ง เอฟ ปะล่ะหนึ่งไม่ไม่ เอฟ ไม่ไม่ เอฟ ไม่คนเยอะโอ้โหคนโคตรเยอะเลย มีใครกล้าไปอ่ะ น้องแพท
ใครมันกบโดนต้มตรงนี้สองคนเลยเนี่ย
งงมากเจมจำได้ป่ะเมื่อกี้เนี่ยไอ้ข้างหน้าเนี่ยใครอยู่บ้างวะ
เขาอยู่กันเป็นองค์กรเลยที่ผมจำไอ้เต้ได้คนหนึ่งพี่ชวน
อ้าวโหวตงั้นโหวตเต้ก่อนพวกเราเพราะว่าไม่งั้นมันไอ้นั้นเว้ยถ้าเราไม่โหวตตอนเนี้ยรอบหน้า killer ชนะเลยเจมแน่ใจหรือเปล่าว่าเต้อยู่มันอ่ะ
พี่เอก
เจม
เอาจริงๆมันก็ยังพอจะมีแกปเก้าวิเมื่อกี้ที่ผมดาวน์โหลดอยู่อะที่พี่แบบไปฆ่าแล้วก็
ไม่ไม่เป็นเจมพี่อยู่กับเจมตลอดเวลาตรงนั้นเจมต้องเชื่อพี่แล้ว
แต่ศพ
ยังรอด
เจมไม่ได้สแกนกับพี่เอก
ศพศพแรกคือ
เหมือน
ศพแรกที่พี่เบิร์ดตายอ่ะคือใครผมถามแค่นี้ก่อนเราต้องย้อนไปศพแรกด้วยแล้วพี่เอก เอ เอฟ เค เอฟ เค เอฟ เค ใกล้พี่เบิร์ดเราพยายามจะมาพูดหรือเปล่า
ก่อน คืออยู่ห้องไฟกันหมดเลย
พี่เอกก็ไม่ใช่อ่ะถ้าศพแรกถ้าอิงจากศพแรกอ่ะ
คือคือตรงนั้นอ่ะมีน้องแพทมีพี่เอกไม่หรอที่เล่าอ่ะมีน้องแพทพี่เอกแล้วพี่เบิร์ด
เจมเจมตั้งสติก่อนตั้งสติก่อนตรงนั้นน่ะมีจำได้ไหมมีใครบ้างตรงนั้นน่ะไอ้ตรงข้างหน้าห้องเมื่อกี้
ห้องมีจำได้มีเต้คนหนึ่งแน่
งั้นโหวตเต้ก่อน
นี่ไง
เพราะว่าไม่งั้นเต้เต้
พี่ใช้จังหวะไฟดับปะเนี่ยนัวนัวลงมานัว
ไม่น่าใช่
พี่คือไฟมันดับแล้วพูด quest มันขึ้นนะพี่พี่เอก
คือคือแบบถ้าพรุ่งนี้เรามาเนี่ยเราแพ้เลยนะเว้ย
ผมว่าผมโหวตพี่ก่อนดีกว่าเพราะว่าพี่ยืน เอ เอฟ เค ใกล้ศพพี่เบิร์ดแล้วพี่ก็เข้ามาแบบว่า
ไม่ใช่พี่เอกไม่ใช่พี่เอก คือ
พี่เบานี่ยังรอดนะ
เห็นกรอบดาวน์โหลด
แพทแพทเมื่อกี้ในห้องไฟตอนแก้ไฟเสร็จก็อยู่กันสามคนเลย
ใช่ใช่เจม
ไฟดับมากจะใช้จังหวะนี้เจมอยากให้พี่เอกได้ได้หลอกขนาดนั้นเจม
ผมโหวตโปเต้
อะไรวะ
กูโหวตโปเต้
พี่เบส
แต่พี่โหวตผมผมรู้แค่นั้น
นี่ไงเสียงจากผี
กูไม่ได้โหวตน้องพีจริงๆร้อยเปอร์เซ็นต์
งงไปหมด อะไรวะเนี่ย พี่เบสผมรู้ว่าพี่พยายามที่จะแบบว่ากั้นใจและพี่ก็รู้แหละว่าเป็นผมซึ่งผมก็รู้ว่าพี่เป็นผมและพี่ก็รู้ว่าพี่เตรียมใจฉะนั้นเนี่ยพี่เบส อุ้ยนึกว่าตายแล้วเมื่อกี้
ไม่แล้วปะเนี่ย
นึกว่าตายแล้ว
ผมถามหน่อยว่าทำไมถึงไม่โหวตเต้น่ะไม่โหวต
ไม่มีใครเชื่อกูสักคน
วันนี้แบบพูดอะไรก็ไม่มีใครเชื่อ
สักคนก็ไม่มี
คือคนเดียวพูดก็ไม่มีใครเชื่อสองคนช่วยกันพูดก็ยังไม่มีใครเชื่อไม่ต้องการกันกี่คน
ครับพี่เบิร์ด
ร้ายกาจนะ
เฮ้ยเครดิตน้องพีเริ่มมาแล้วเดี๋ยวต้องต้องจัดการเครดิตน้องพีก่อน
เอาว่ะ
เคลียร์เครดิต
เคลียร์เครดิต ยุทธการเคลียร์เครดิต อุ้ย มาไวมากเอฟ แปลกๆปะเนี่ยอย่าทำกูเพื่อนไม่หรอกคือถ้าเอฟลงมาเอฟไม่มัน สมกับที่เป็นเอฟคุงผู้ว่องไว สมมากสมมาก สมมากเพื่อนๆเอฟเราจะ stick กันไปเรื่อยๆจนถึงว่าห้อง med bay โอเค let's go ไปดูกล้องรอนะเอฟเอฟรอนี่นะผมว่าไม่มีใครฆ่าผมที่ห้องกล้อง อุ้ย เจม พี่เบสพี่เบิร์ดน้องพีเอฟอยู่ตรงนี้ น้องพี่อะโอ้ยังอยู่
พี่เบส
พี่ผม
พี่หายไปไหนหนูตาม
พี่เบสไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงอุกกาบาตพี่เบส
หนูขอโทษ
กูไม่ได้ยิงอุกกาบาตอย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวมันไม่ยิง
ไม่ไม่
อ่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เบสยิงจริง
visual task
อ๋อไม่มี visual task โอเค
ไม่มีไม่มีไม่มี
งั้นผ่านแต่ผมจะบอกพี่กายในห้องแอดมินมีคนอยู่กับเราสามคนอยู่ในท่อคนหนึ่งอ่ะไม่รู้ใครอยู่ในท่อ
ไม่ใช่เขาเพิ่งเดินมาหรือเปล่าตอนไฟดับอ่ะเพราะว่าพี่เห็นคนยืนอยู่ตรงอัพโหลดแป๊บหนึ่ง
ไม่ไม่พี่มันมันค้างอยู่นานเลย
อ๋อจริงเหรอ
อยู่ในท่อ
ถ้างั้นแปลว่ามีศพ
ผมว่าศพส่วนใหญ่อ่ะน่าจะอยู่ที่ห้องไฟเพราะว่าไฟแม่งดับนานโคตรเลย
มีคนเข้าไปในห้องไฟตั้งสามคนอ่ะตอนแรกอ่ะ
ผมจะบอกให้ว่าไม่ใช่พี่กายแน่ๆถ้า
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เบสไม่ใช่น้องพี
คือเจม
ไม่ใช่ไม่ใช่ผม
มองไม่เห็นศพอ่ะเมื่อกี้ศพมันอยู่ไหน
เห็นเห็นเห็นแต่ว่าก่อนอันนี้พี่พี่อยู่ใน โอ ทู ผมอ่ะไม่น่าจะไอ้นี่
ผมเป็นคนดูกล้องผมออกตัวก่อนเลย
พี่อยากรู้ว่าศพมันอยู่ตรงไหน
ศพอยู่ใต้เท้าพี่เลยเมื่อกี้
พี่เอกอยู่ไหนเนี่ยพี่เอกเงียบเลยแล้วหมดอะไรเนี่ย
พี่เอก
ผิดคน
เดี๋ยวนะพี่เต้พี่เต้พี่เต้อยู่พี่เต้พี่เต้อยู่ห้องกล้องใช่ไหมแปลว่าก่อนหน้านี้พี่อยู่ห้อง reactor ใคร
พี่อยู่ห้อง reactor กับเอฟแล้วพี่อยู่ห้องตลอดเวลาเอฟน่าจะตายที่ห้องห้องแก้ไฟพอเอฟเดินลงไปตรงนั้นกล้องเห็นไปเอฟเดินลง
ซึ่งพี่โปเต้อยู่ห้องกล้องจริง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
น้องพี่อยู่กับผม
ใช่ใช่
แพทอยู่ไหน
เจมเจมก็น่าเชื่อถือ
ตามหาพี่เอกไม่เจอ
ไม่อยู่ไม่อยู่
พี่เบส
ไม่น่าพี่เบสไม่น่า
เดิน stick กับเจมเลยเจมทำ quest
ใช่พี่เบสกับเจมถูกต้อง
แต่แต่เมื่อกี้แปลว่าตอนขวาไม่มีใครเห็นพี่เอกแล้ว
งั้นไม่งั้นไม่ผิดก็แพตตี้แล้ว
งั้นก็โหวตพี่เอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้าก็คนอื่นมี
พี่เอกอยู่กับผมสองเกมที่แล้ว
แล้วเอา
เจมพี่เจม
ไม่นะ ไม่นะอุ้ยที่ผมเป็นคนดีก็รอดนะเนี่ยดูดิผมเป็นคนดีรอบนี้ผมจะลองบอกข้อมูลแบบมั่วๆฮันแน่พี่ผลือพี่ผลือ พี่แปลกๆหรือเปล่าพี่ผลือพี่ผลือพี่เบส ว้าวชื่อพี่เบสหรือเปล่า ชื่อพี่เบสหรือเปล่า จะชื่อพี่เบสป่ะ พี่เบสพี่มาเป็นเพื่อนผมหน่อย สวยพี่ นั่นแน่มายืนมองมายืนมอง เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ย พี่เบสพี่ทำอะไรลงไป
ตายหาแล้วพี่เบสอะพี่เต้
ไม่ นี่มันศพพี่เบส
ก็เมื่อกี้เพิ่งเข้าไปในห้อง med bay กันสามคนไม่ใช่เหรอผมก็ไปด้วย
มีใครบ้างนะ
มีพี่เต้แพทแล้วก็พี่เบสแล้วก็ผม
นั่นสิ
แล้วผมเดินสวนขึ้นไป
ใช่ไหมกาย
ใช่แล้วทีเนี้ย
แล้วพี่เบสตายได้ยังไงแล้วพี่เบสตายยังไงพี่อยู่สแกนอยู่
พี่เต้เป็นเยอะเหมือนกันเนาะ วันเนี้ย
อย่าลืมว่าเกมแรกเราสงสัยใคร
ไม่แต่ว่าไม่คือแพทอ่ะมันมันมันหาไม่รู้อ่ะคือด้วยความที่ผมดูอ่ะตอนแรก reactor มีสองคนทีนี้มันหายไปหนึ่งคนมันเหลือแค่คนในห้อง
กายกายพี่ขอถามกายก่อนได้ไหมอย่างแรก
ได้ครับได้
ไอเกมเนี้ยไอ visual task ที่เราเห็นแค่คนเดียวป่ะวะ
ใช่ visual task เราจะเห็นคนเดียวจริงๆจริงๆที่เราเป็นอย่างนี้มาตลอดเวลามีคนมาบอกว่าเนี่ยพี่ถ้าสมมติมีคนนั้นไปทำแล้วไม่ยิงออกไปอันนั้นคือแบบเขาไม่รู้ว่าเราปิด
กายพยายามนอกเรื่องแล้วเห็นไหม
เอาเดี๋ยวพี่เจมถามผมเมื่อกี้
ในห้อง med bay มีใครบ้างนะกายที่กายบอกอ่ะ
มีสี่คนผมพี่แพทแล้วก็พี่
เนี่ยทีเนี้ยพอพี่เบสตายอ่ะคืออยู่ในสามคนเนี้ยคือพี่สามารถพูดน้องแพทได้เลยเว้ยเพราะพี่ยืนสแกนอยู่
น้องแพทว่า
ว่า
หนูขอไม่ตอบคำถามใดๆทั้ง
โอเค
กายทำไมพี่ไม่เห็นกาย
เพราะมันแบบมันคา
แต่เมื่อกี้พี่เป็นคนถามผมนะว่ามีใครบ้าง
ใช่แต่พี่ไม่เห็นกายไงแต่กายเห็นพวกพี่
ผมจะบอกว่าไม่มีทางเป็นพี่กายเพราะว่า
ใช่
มันมันสองศพอ่ะ
คือเราพูดกันตั้งแต่เกมแรกแล้วพี่
หรือว่าเจมมุดท่อมาแบบว่าไม่เนียนอีกแล้ว
เป็นไปได้ถ้างั้นสงสัยพี่เจมแต่ผมโหวตพี่เต้ดีกว่า
โอ้ยนี่คือผมไม่แพ้ยาอย่าโหวตพี่นะพี่ไม่แพ้แพ้แพ้ไม่ได้เป็น
โหวตใครวะ
โหวตกู
ตัวเองพี่เจมไม่รู้อะไรโหวตเต็มไปก่อน
โหวตกู
เอาได้
ช่วยได้แค่นี้นะ เธอเขาช่วยได้แค่นี้ เธอสู้ๆเธอลองดิ อ่าค่าคนข้างล่างถูกค่ะพี่เจมส์ แต่ตรงนี้มันมันใกล้ไปเพราะเขา report ได้อยู่ดีเพราะว่าเพราะว่าเนี่ยจะมีคนมาเพราะว่าออกซิเจนมันไม่อันนั้นแหละแล้วเวลาสิบวิอาจจะปิดประตูนี้แต่ปิดไม่ได้เราต้องปิดก่อนแล้วค่อยแบบว่านั้นพอลงมาเจอเนี่ยมันก็ชัดแพทต้องฆ่าลึกกว่านี้หรือไม่ก็ปิดประตูก่อนสู้ๆแพท
พี่เต้ผม ผมเข้าใจนะที่พี่ทำไปที่ พี่พยายาม
เต้หลอนยา
ไม่พี่ปเต้พยายามจะทำลายความรู้สึกเอ้ยทำลายความเชื่อถือของนักสืบอยู่
ไม่ไม่ใช่เข้าใจผิดกันคู่แล้ว พี่แค่ต้องการให้น้องแพท
ขอโทษจริงๆ
เหลือนักสืบตั้งสามคน
ไม่
พี่เอกยังงอนหนูมาก
ไม่แพทที่อุตส่าห์ช่วย
กูโดนตบอีกแล้ว
พี่อุตส่าห์ช่วยเมื่อกี้ เมื่อกี้พี่กำลังเชียร์แพทอยู่ถ้าแพทปิดประตูก่อนแล้วฆ่าเจมส์ลึกกว่านี้น่าจะมีสิทธิ์นะ
อ๋อเหรอเออว่ะลืมปิดประตูเลยอะ
ใช่ใช่
หรือว่าตี
แต่ต้องปิดก่อนนะกดกดนั้นเนี่ยอ่ะค่อยเอาใหม่ค่อยเอาใหม่
ค่อยเอาใหม่
สู้ๆฝึกฝึก พี่แค่พี่ ใช่พี่
ให้เพื่อเพื่อได้ฝึกอีกราวนึง
ใช่ใช่เมื่อกี้พี่แทงให้
พี่แม่งโคตรคนดีเลยว่ะ
เอาว่ะพี่เป็นคนดี
เอาว่ะพี่เต้ผมรู้สึกอยากเป็น impostor แล้วอยาก
ไกลได้เลย
ไปราวหน้าแทงให้กูเนี่ยเต้
เออพี่เต้แทงให้ผมบ้างดิ
เมื่อกี้
เมื่อกี้
มึง
ขอบใจมากเพื่อน
พี่พุกไปด้วยดิ stick พี่รู้จักคำว่า stick ไหม S T E A R K E R ใครมันอ่าน stick วะ พี่ฟุกพี่จะพาเข้าไป double kill ใช่ไหม เป็นนะเนี่ยอันเนี้ยอันนี้เป็นนะเนี่ย เป็นปะพี่เป็นปะผมว่าพี่เป็น เฮ้ยไอ้
จ๊ะเอ๋ ตัวเอง
เฮ้ยเฮ้ย
พี่เอกผมอยากถามพี่ว่าทำไมพี่ไม่ report
กูให้มึงมาดู มึงจะได้รู้ว่าเออกูไม่ได้ทำหรอกถ้ากู report อ่ะก็ลุมกูอีกอ่ะตอนเนี้ย
ไม่ผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าศพอยู่ไหนแต่ทีเนี้ยเมื่อกี้ผมเดินมาเจอพี่ยืนมองสองศพอยู่ เดี๋ยวพี่เอกพี่เอกพี่เจมาจากไหน
มันจะเป็นมันจะเป็น
เดี๋ยว
ยังไง
พี่มาจากข้างบนพี่เพิ่งดาวน์โหลดเสร็จเก้าวิไงไอตอนที่กายยิงอยู่อ่ะ
อ่าโอเคโอเคพี่พี่ทำพี่พี่ชัวร์ใช่ไหมพี่เพิ่งมาแน่ใจนะ
แน่ใจ
เดี๋ยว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 พี่พี่ขอให้ข้อมูลก่อนพี่ขอให้ข้อมูลก่อนตอนแรกอ่ะพี่ทิ้งขยะอยู่เอ้ยอัพเอเราโหลดไฟล์อยู่เสร็จแล้วเจมก็ไปขวาไว้แล้วแล้วมันวนได้วนกายลงไป
เดี๋ยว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 พี่ดาวน์โหลดไฟล์ที่ไหนเหรอ
ข้างบน
พี่ก่อนผมเก้าวิพี่มาที่หลังผมอีกพี่จะเสร็จก่อนผมได้ไงเนี่ย
พี่ขอถามกายก่อนว่าไอ้เจมได้ได้ผ่านได้ผ่านกายได้ผ่านกายลงไป
คือผมเห็นพี่เจมมาตรงที่ขยะ
นั่นแหละคือเรื่องที่เขาขำ
พี่ฟุกเหรอเมื่อกี้อ่ะ
นั่นแหละคือเรื่องที่เขาขำ
พี่เอกครับผมมาเห็น movement พี่ตลอดพี่เดินซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็ลงล่างลงล่างลงล่างสุดท้ายก็ไปทางพี่ไม่ได้ดาวน์โหลดไฟล์ด้วย
พี่ไม่ได้มาดาวน์โหลดไฟล์ตรงผมนะเพราะพี่อ่ะวนอยู่รอบเก้าอี้ผมยิงอุกกาบาตแต่ผม
ก็กูหนีเจมไง
ทำไมก็พี่
ผมยืนอยู่เฉยๆ
งั้นเอาเป็นว่าตรงนั้นน่าจะเจอ killer แล้วตรงกูก็เจอ killer เหมือนกัน
ใช่เหรอพี่เต้
เอฟอันนี้คือเส้นทางของ
มีคนโดดท่อขึ้นมา
กูอยากเห็นว่าเส้นทางของเอฟเนี่ยเรื่องราวจะเป็นยังไง
มึงมึงโชว์มายากลให้ชัด
แล้วยังไงต่อเอฟแล้วยังไงต่อ
คือ
ขอเส้นทางยาวๆขอเส้นทางยาวๆเอฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกูขอพูดก่อนขอพูดก่อน อย่าโหวตกูนะกูขอร้องกู
ไปเราเราไปสีชมพูก่อน
ไม่คือเดินมาสามเดินมาสามคนแล้ว
กูบริสุทธิ์ที่สุด
มีการโชว์มายากลให้จัด
ใครโชว์ใครโชว์
ไอ้เต้
ใช่หรอ
พี่เต้อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอแล้วขำกบเกลื่อนอีกแล้ว
กดดอกอยู่นี่ เอฟเป็นคนเล่าเรื่อง ผมไม่ได้ว่าเอฟเป็นเลยนะผมแค่เป็นคนเล่าเรื่อง มาฟังเรื่องราวกันต่อครับคุณผู้ชม อุ้ย
พี่เบิร์ดผมจะถามพี่ว่าทำไมพี่เดินอย่างนั้น
กดเลย
เมื่อกี้พี่เบิร์ดเดินแปลกมากเลยอะคือพี่เบิร์ดไม่ได้เข้ามารูดการ์ดกับผมกับแพทใช่แล้วพี่เบิร์ดเดินไปตรงที่กดรหัสทำไม
โทษว่ะกูลบไปหน่อย
ทำไมต้องสงสัยอย่างนั้น
ก็มันไม่มีเหตุผลที่พี่จะเดินเข้ามาวน
แต่รอบนี้เราไม่โหวตพี่เต้เหรอ
จะโหวตทำไมล่ะ
ข้างบน
อ๋อเฟลไม่ได้โหวต
อ๋อคือเข้าใจผิดดูผิด
ใช่บอกทำ
ใช่
พี่เอกอะไร mark ไว้ก่อนแล้วคนหนึ่งพี่เอก
เจมส์กูขอร้อง
ใช่เหรอ
พี่เจมส์พี่เจมส์ยังสงสัยพี่เอกอยู่
คือ
ฝั่งนั้นมันเป็นยังไง
ขวาคือมันไม่ make sense เลยเว้ยถ้าเกิดว่า
คืองี้เราเราเดินกันมาสามคนใช่ป่ะพี่เจมส์ผมพี่เอกที่เห็นน่ะที่ที่ผมเห็นอ่ะคือตอนผมยิงอุกกาบาตผมเห็นพี่เจมส์เห็นพี่เอกพี่เอกอ่ะวนรอบเก้าอี้ผมไม่ได้ทำ quest เลยแต่พี่เอกบอกพี่เอกอัพโหลดนี่คือพี่เอกโกหกเหรอ
ไม่
แต่ถ้า
ตอนแรกไอ้ตรงคาเฟ่ที่กูบอกดาวน์โหลดอะ
อาจจะใช่อาจจะใช่
งั้นพี่เอกก็ปัดตกไปแล้วพี่เอกไม่น่าใช่
ทิ้งถังขยะ
อ๋อพี่เบิร์ด
เพิ่งเดินเดินเราไปนั้นแล้วรู้ว่าเราสองคนอยู่ข้างบนพี่คงไม่ฆ่าตรงนั้นหรอก
หรือว่าพี่เบิร์ดจะมาจะมากดรหัสไอ้ตรงนั้นก่อนเผื่อมีคนกด โอ ทู ก็เลยมา
เพราะทำลายคนที่เดินออกมาด้านขวาต้องค่อยๆลงล่างอยู่แล้วเดี๋ยวก็เจอ
ไม่แต่
เป็นไปได้ไหมกาย
ผมกำลังคิดว่ามันเป็นไปได้ไหมว่าเขาจะแบบว่าเดินลงล่างมาเลยตั้งแต่เริ่มเข้าห้องแอดมินกระโดดท่อออกขวาแล้วไปปาดตรงหน้าห้องนั้น
อันนี้หมายถึงใคร
advance มาก
ผมไม่รู้ผมไม่รู้
ว่าพี่เบสน่าจะยังไม่ได้โดดท่อในเกมเนี้ยพี่เบสยังไม่ได้
บอกว่าดาวน์โหลดที่ห้องคาเฟ่
เพราะถ้าสมมุติเรามาจากข้างบนอ่ะเราเราเราเห็นแค่สามคนอ่ะที่
ไม่น่าใช่นี่คืออะไรวะคือกูยังน่าสงสัยอยู่ไหม
ผมว่าเออผมว่าพี่
อาจจะเป็นคน
รอดและรอดและพี่เอก
อาจจะเป็นคนอื่นแล้วพี่เอกดันมาเจอพอดีแล้วเขาคิดว่ากำลังจะโบ้ยให้ผมแต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าใครวะแต่ที่น่าอิมพอร์ตน่าจะไปแล้วหนึ่ง
แน่นอน <laughs> กูยังโดนอยู่เหรอเนี่ยไม่ เฮ้ยเจมไปกูเพื่อนเราอะ stick together เว้ย since แบบว่า since since อะ university อะ you know เรา stick together since university yeah we have to touch each other you know each other you know มาเออ <laughs> เจมว่าไง เจม
เออ
ในห้องรูปบัตรมีใครบ้างวะเจมมึงทวนความจำให้กูหน่อยดิเพื่อน
เห็นสีแดงแวบๆแต่คือไม่แน่ใจว่าเป็นสีหัวมึงหรือเปล่า
แล้วยังไงต่อเจม
เดี๋ยวก่อนเจมตรงไหนเนี่ยที่บอกเห็นสีแดงแวบๆเนี่ย
ในห้องอิเล็กทรอนิกส์
ห้องไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่ใช่เหมือน
แพทเพิ่งมาอยู่ตรงหลังผมตรงห้อง commu แล้วแพทเดินไปห้องอิเล็กทรอนิกส์เลยผมอะเดินกลับขึ้นไปกะจะทำ quest อัพโหลดเพราะคิดว่าน่ามีคนซ่อมไฟแต่ผมก็เปลี่ยนใจจะเดินลงไปเช็คที่ห้องไฟแล้วก็มีคน report ศพแพทพอดีโอ้ยเหนื่อย
แรปปะเนี่ย
คิดแล้วบอกลิ้นติดไฟเหรอ
ลิ้นติดไฟโทษที
แล้วพี่เบิร์ดล่ะแล้วไม่มีใครเห็นพี่เบิร์ดเลยเหรอ
ใช่อันนี้ไม่เห็นพี่เบิร์ด
ก็ฉันยังไม่ถึงห้องไฟเลย จริง
เพราะว่าไอ้ไอ้สีแดงแวบๆเป็นสีหมวกมึงมากกว่าไม่น่าใช่พี่
ใช่เหรอกูใส่หมวกสีแดงตรงไหนเนี่ย
เจมจำได้หรือเปล่าไอ้รอบที่แล้วเรารูดการ์ดกันยังไม่เสร็จแล้วเรามีคนกดปุ่มก่อนแล้วเสร็จแล้วพอรอบนี้เราก็มารูดการ์ดด้วยกันสองคนเพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยเว้ย
พี่สาม
เป็นเราสองคน
พี่เอก
ถูกต้อง
ผมก็รูดการ์ดด้วยไม่ใช่เหรอ
ไม่จริงเต้
เต้ก็มาแต่ว่า
โอเคถ้าพี่บอกไม่จริงก็นะ
โอ้พี่เบิร์ดว่ะ
เอาจริงๆสีแดงอาจจะไม่ใช่หมวกกูก็ได้เจมส์อะไรเนี่ย
ไม่ต้องออกกันแล้ววันนี้จากยาน
กายว่าใครวะกายว่าใคร
สติ๊กสติ๊ก
ผมโหวตพี่เบิร์ตตามพี่บอกนี่แหละ
เออใช่ไหม
สติ๊กกับกายดีกว่า ไอเจมส์ไม่ได้เป็นเว้ยอุ้ยแต่เจมส์ก็เป็นนักสืบนะแต่กายก็เป็นนักสืบคือตอนนี้เราเหลือสองขั้วอำนาจเว้ยที่แบบว่า พี่เบิร์ด ฮันเน่กันใจ กันใจ นึกว่าจะโดนซะแล้วเมื่อกี้ รู้เรื่อง พี่เบิร์ดพี่อย่าฆ่าผมนะถ้าพี่ฆ่าผมคือเขาสงสัยพี่เลยนะเพราะว่าผมมีคนน่าสงสัยอยู่ตอนนี้เอ้า อย่างนี้ก็กดซะเลย หนึ่งห้าสี่ศูนย์สี่ พระเจ้าเรีย ผมกดทันหรือเปล่า ไม่ผมกดทันไหม ผมกดทันไหม
อืมโอเค
ไม่ทันไรเต้ก็ตาย
พี่เจมส์
กาย
สิ่งที่พี่
กาย
สิ่งที่พี่พูดมาคือเรื่องจริงแล้วผมก็สงสัยพี่เบิร์ดตั้งแต่ตอนที่พี่เบิร์ดเดินเข้าไปตรงรหัสตั้งแต่
พี่เดินขึ้นมากายปาดแปร่ต่อหน้าพี่เลย
พี่เจมส์กับพี่เอกเดินด้วยกันตลอดถูกไหมใช่ไหม
พี่เจมส์ไม่เชิง
ไม่เชิงแต่ว่าพี่มาด้วยกัน
อาศัยความเป็นนักสืบกายมาปาดแปรดอย่างนี้เลย
พี่เบิร์ดผมพูดตามตรงว่าผมไม่เคยด่าพี่ในยูแคสแบบที่พี่เอกบอกเลยสักครั้ง
พี่เบิร์ดครับเมื่อกี้คือผมวิ่งตามกายผมยังเห็นกายในระยะผมอยู่ถ้ากายฆ่าจริงๆกายต้องเด้งออกจาก vision ผมไปนี่
ใช่
ใช่ไหม
เจมต้องเชื่อพี่เจมต้องเชื่อพี่สักครั้ง
คือผมอะรู้สึกผิดมากที่ผมสงสัยสงสัยพี่เต้อย่างมากแต่ว่าสุดท้ายเห็นพี่เต้เป็นน่องไก่ผมรู้สึก สงบ
สงบแล้วเนี่ย
มันรู้สึกแบบ peace เราแบบ bring peace back
นั่งอยู่ในห้องสมุด
ใช่ ได้ฟังบทกวีของอาจารย์อ่อนลืมไปอาจารย์ฟุกตายเลยพูดไม่ได้ มี quest สแกนเย้
บอกแล้วว่าไอ้เต้มันฆ่าจันฟุก
เอ๊ะมึงไม่ให้พี่ฟุกเล่นเลยเหรอเอ๊ะ
คือกูตายคนแรกห้าเอง
เอ๊ะทำไมใจร้ายกับพี่
ไม่ได้ตายคนแรกน้องพี่ตายก่อน
อย่าฆ่าพี่ฟุกกูสาสติ๊ก
กูก็ยังคงโดนสงสัยตั้งแต่ต้นยันจบกูเป็นอะไร
ไม่ได้สงสัยพี่เลย
ไปยืนผิดที่ดิ
ไม่สงสัย
พี่ไปทับศพอะ
ไม่ไม่คือจังหวะแรกพี่บอกพี่ดาวน์โหลดแต่พี่
ไล่ตรงศพน้องพี่เถียงกัน
ตรง timing ของแพท
ดูคลิปแนวจบดีนะครับ
เฮ้
อย่าลืมกดไซค์อย่าลืมกด subscribe ขอบคุณมากครับ ถูกแล้วเจมถูกแล้ว